เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมา ยิงอย่าเรียกว่าแนะนำเลยมา guideline โชว์แล้วกันนะครับว่า เราจะผ่านเจ้าเซลล์ EZA ตัวนี้จะต้องใช้ตัวอะไรบ้างก็อาจจะมีบางคนที่แบบรู้แล้วเนาะอันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้แล้วก็ ไม่มีเวลาไปเปิดเว็บแล้วกัน ตัวที่ใช้ในด่านเซลล์ EZA ฟรีก็คือทีมที่ทุกคนเห็นอยู่นะตอนนี้เลยครับผมก็เป็นทีมฟรีทั้งหมดผมย้ำนะเป็นตัวฟรีทั้งหมดแล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้ไปทำนะครับก็รีบ เขาเรียกว่าอะไรไปทำกันซะละ นะฮะแต่แบบต้องบอกว่า คนที่เพิ่งมาเล่นเซิร์ฟ Japan ใหม่ๆอ่ะก็ ไอตัวพวกเนี้ยถามว่า เราจะมีทรัพยากรอะ เพียงพอที่จะแบบจะอัพมันลุงได้เลยไหมถ้าเกิดคุณมีความพยายามอะมันก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณทำเซลล์ ตัวเนี้ย เป็นเลเวลเป็น LR รู้สึกมันจะแจก เท่าไหร่20หรือมันแจกเท่าไหร่ไม่รู้มันแจกเยอะเหมือนกันนะมันแจกเพชรอยู่ขอเพียงแค่คุณมีเซลล์ นะฮะมันก็แจกเลยเพราะฉะนั้นมันมาแล้วก็ไปทำกันเถอะผมมองอย่างนี้นะมันมาแล้วก็ไปทำเถอะแล้วก็ตัวพวกนี้ก็ไปฟาร์มนะครับน่าจะมีทำยากสุดก็ไอเนี่ย เนาะใช้เวลาค่อนข้างที่จะโคตรนานผมใช้คำนี้เลยว่าโคตรนานถ้าจำไม่ผิดมันจะต้องทุกตัวนะฮะจะต้อง EZA หมดนะครับผมก็ตึงๆเลย ผมใช้คำว่าตึงๆเลยคือแม่งผู้เล่นใหม่น่าจะไม่ถูกใจสิ่งนี้ฮะเพราะว่าตัวคุณก็ไม่น่าจะมีอันดับแรกเลยนะครับอ๋อโชคดีไปครับ ไม่ต้อง EZA เว้ยเพื่อนขอเพียงแค่มี ทรังตัวนี้นะฮะอยู่ในทีมก็ได้เลยนะครับโชคดีไปนะครับไม่ต้อง EZA นะคือทั้งทำ LL เป็น LR ก็ได้เลยแต่ตัวอื่นอะต้อง EZA นะก็โอเคแนะนำทีมประมาณนี้กันเดี๋ยว เราไปดูตอนเล่นจริงดีกว่านะครับบอกเลยนะครับว่า โอ้โหแม่งตอนแรกผมอะ คิดว่ามันไม่ยากเว้ย ไปมาแม่งยากเหมือนกันนะอันนี้บอกเลยนะมันแอบยากเหมือนกันคือถ้าเราจังหวะไม่ดีหรือแบบดวงบัดซบ <laughs> ตายเลยนะเว้ยผมแบบตายมา2รอบได้แล้วอะจนแบบโอเคคือต้องคิดหน่อยอะไม่ใช่ว่ากด auto อะกด auto นี่คุณตุยเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเล่นจริงเป็นไงผู้นำผมแนะนำเป็นเบจิต้า นะครับเพราะว่าไอเนี่ยเพื่อนเรามันเป็นเบจิต้าไง ครอบครัวเบจิต้าจะได้ link skill แล้วก็พลังโจมตีจะมีบ่ออยู่ตรงโกคูตัวเนี้ย กับ หมายเลข16แต่หมายเลข16มันเป็นสีม่วงอ่ะมันแท้งดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงมันไม่ตายครับหมายเลข16จะมีก็น่ากังวลก็คือไอ้ตัวนี้ นะครับกับไอเนี่ย ไอ้นี่ถ้ามันดีถ้าไม่ตายก่อนนะคุณเจ็บแน่นอนเพราะฉะนั้นระวังอยู่ไม่กี่ตำแหน่งไปเดี๋ยวเราไปเล่นโชว์จริงๆกันดีกว่าว่า ผมจะตุยไหมไปเดี๋ยวเราไปดูในด่านจริงกันดีกว่าครับผม โอเคครับผมปะลุยกันเลยดีกว่าครับมา ก็45เหรียญน่ะคุณแบบเล่นตาเหลือกอ่ะ <laughs> ผมบอกได้เลยคุณเล่นตาเหลือกครับเพื่อนแม่งโอ้โห มา ถือว่าโอเคนะคือตำแหน่งดีมากเลยครับคีย์หลักของเรา คือเจ้านี่ครับมันสามารถลด damage ของบอสได้ลดเกราะด้วยตัวนี้คือแบบ OP จัดๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเอามันไปลดก่อนเลยครับแนะนำเลยนะ เอามันไปลดก่อนเลยครับ เวน ข้างมันนะผมโอเคคืออย่างน้อยบอสมันลดพลังโจมตีแล้วอ่ะมันก็ตีเราแทบไม่เข้าแล้วเพื่อน เป็นไง โอ้ ยังไง มันยังไง ฮือ โอ้โห 30,000 คือถ้าเป็นตัวอื่นนี่น่าจะตายแล้วฮะคือถ้าเป็นโกคูหรือไม่ เป็นทั้ง LR ฟ้าอาจจะตุยฮะ โชคดีนะ ก็พยายามเอาสีม่วงไปแทงนะ พยายามเอาสีม่วงไปแทงครับเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่นจังหวะนี้ฮะจังหวะนรกฮะ ไปครับหมายเลข16ไปครับหมายเลข16แทงได้นะครับเอาไปแทงเลยฮะ โอเคน่าจะผ่านแล้วนะอันนี้ถือว่าผมโชคดีนะ บางจังหวะแบบ ดวงไม่ดีตายเลยเว้ยผมเคยนะเว้ยประมาทอะตายเลยนะอันนี้ผมบอกไว้เลย พยายามเอาสีม่วงไปรับ damage ให้ได้เยอะที่สุดฮะ เห็นปะมันจะตีสีมันเอ้ยหลบด้วยโอ้เรียบร้อยครับชนะครับผมก็ ประมาณนี้นะฮะ เอ๊ะทำไมตอนที่กูเล่นคนเดียวนี่มันตบผมยับยับเลยนะฮะ คือตอนเล่นคนเดียวผมโดนตบทิ่มเลยนะฮะคือมาออก stream นี่แบบ เซลนะมึงแหม พอฉันเล่นคนเดียวนี่นะ ก็ดีนะถือว่ามันไม่แกล้งผมออก stream นะคือถ้ามันแกล้งผมนี่ผมคงตุยเพื่อนๆเห็นไปแล้วนะครับก็ ประมาณนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับตีไปเรื่อยแล้วแม่งแบบ คือแบบผมจะปล่อยจอยไม่ได้อะคือแบบจะไม่ดูก็ไม่ได้จะกด auto ก็ไม่ได้ไงคือมัน เซ็งแอบเซ็งว่าโอ้มึงก็ทำด่านมาเนาะ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ แนะนำทีมจริงๆไม่ได้แนะนำทีมอะไรหรอกเพราะว่ามันก็มีมันกำหนดอยู่แล้วเราต้องเป็นทีมเอาเป็นว่าแนะนำวิธีลุยแล้วกันนะเพราะว่าอย่าประมาทเด็ดขาดผมใช้คำนี้อย่า ได้ประมาทเด็ดขาดนะครับผมประมาณนี้เนาะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม